สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นสี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีจากนี้ไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรครับสวัสดีครับท่านนายกฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ให้เสียเวลาถามตรงๆเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ผ่านการเลือกตั้งสามกรกฎาคม
ค่ะ
โปรดเกล้าเป็นนายกตั้งครม.ตอนนี้รอถวายสัตย์ เวลาประมาณเดือนกว่าๆโดนเรื่องคุณทักษิณไปหลายเรื่อง
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่คุณทักษิณมาจัดครม.ไหม
ค่ะ
วีซ่าเข้าญี่ปุ่นพาสปอร์ตสีแดงจะคืนคุณทักษิณหรือเปล่า
ค่ะ
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าคือยังไงสังคมถามถึงแต่เราก็ต้องอดทนค่ะแล้วก็มีหน้าที่ในการชี้แจงค่ะก็เชื่อว่าคนที่ฟังทั้งหมดทุกท่านก็คงมีวิจารณญาณวิจารณญาณในการที่จะตัดสินค่ะ
ครับ คุณยิ่งลักษณ์แน่นอนจากนี้เป็นต้นไปจะต้องเจอกับเรื่องนี้คาดการณ์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมจะวางผมถามว่าจะวางบทบาทยังไงคือบทบาทหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
อีกบทบาทหนึ่งเป็นน้องสาว
ค่ะ
ของคุณทักษิณซึ่งมีคดีความ
ค่ะ
หลบหนีคดีอยู่ว่าพูดง่ายๆวางยังไงวางตัวยังไง
ก็สำหรับตัวดิฉันเองก็ต้องทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเราเองเราจะทำในเรื่องของส่วนรวมค่ะ
ครับ
เราจะไม่ทำในเรื่องของเพื่อ พี่ชายหรือเพื่อบุคคลคนใดบุคคลหนึ่ง ที่สำคัญคือการบริหารประเทศนั้นก็ต้องคำนึงถึงประชาชนทุกคน
ครับ อืม
นั่นคือที่ตั้งของดิฉัน
อ่า
สำหรับบอกว่าถ้ากรณีที่จะ
อืม
ในเรื่องของตัวท่านทักษิณเองท่านนายกทักษิณเองก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการหรือผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวข้องนั้น
ครับ
โดยที่ตัวดิฉันเองไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว อันนี้ก็จะทำให้ผู้ที่ทำงานนั้นสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เราไม่เข้าไปแทรกแซง
อืม
และทุกอย่างนั้นก็คงจะต้องทำบนหลักของความยุติธรรม แล้วก็ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ก็ไม่ควรจะให้ใครพิเศษเป็นอย่างเป็นคนเดียวค่ะ
อ่าคือคุณยิ่งลักษณ์จะไม่เข้าไปยุ่ง
ไม่เข้าไปยุ่งค่ะ
แต่ว่ารัฐมนตรีสมมติใครไปทำอะไรกขคมันก็จะย้อนกลับมาหานายกอยู่ดีจะทำยังไง
ตรงนั้นต้องอยู่ในดุลพินิจของแต่ละส่วนที่ฉันไม่เข้าหนึ่งไม่มีนโยบายในการที่จะบอกว่าต้องทำเพื่อ
อืม
นายกทักษิณคนเดียว
ครับ
นะคะ ทุกอย่างนี้สิ่งที่เราตั้งอยู่ยึดมั่นในครม.นั้นก็ต้องทำตามเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนค่ะ
อืม
อันนี้เป็นหลักใหญ่ที่เราเราต้องทำเพราะว่าจากเสียงที่ประชาชนเลือกเรามาเราก็ต้องทำเพื่อประโยชน์ประชาชน
ครับ
วันนี้เองในเรื่องของปัญหาปากท้องต่างๆ หรือเศรษฐกิจต่างๆ วันนี้ต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนี่คือภาระภารกิจของครม.ชุดนี้ค่ะ
อืม อันนั้นยังเป็นเข็มมุ่งอยู่เอาเรื่องนโยบายก่อนเอาเรื่องปากท้องก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คือยังไม่ทันทำอะไรเจอตุ้ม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  คือมองมุมหนึ่งเหมือนรับน้อง
ค่ะ
มองอีกมุมหนึ่งอย่างเรื่องกรณีวีซ่าก็จะถูกตั้งคำถามว่ารัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ไปทำซะเองหรือเปล่า
อย่างกรณีเรื่องวีซ่าเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่เพราะว่ากรณีเรื่องวีซ่าที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่
นะคะก็เท่าที่ทราบมาก็คือว่าในแง่ของเอกชนที่ญี่ปุ่นได้เรียนเชิญท่านอดีตนายกทักษิณไปบรรยายเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ซึ่งตั้งแต่ก่อนที่จะดิฉันจะเข้ามาเป็นรัฐบาลอีก
อืม
ดังนั้นในส่วนนี้ก็ก็เป็นเรื่องของทางบริษัทที่ญี่ปุ่นเอง
ครับ
จากนั้นเนี่ยในเรื่องของการให้อนุญาตทางการทูตนั้น
ฮะ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางด้านของญี่ปุ่นเองเพราะว่ามันในเรื่องของการต่างประเทศนั้นไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงได้อยู่แล้วแล้วดิฉันเองก็ไม่มีนโยบายที่บอกว่าต้องต้องทำอะไรเป็นพิเศษให้เพื่อเพื่อท่านทักษิณอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมรัฐมนตรีต่างประเทศ
ค่ะ
คือพบกับทูตญี่ปุ่นเข้าใจว่าทูตญี่ปุ่นมาถามนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าตกลงท่าทีรัฐบาลใหม่เป็นยังไง เหมือนท่านสุรพงษ์ไปบอกว่าก็อนุเคราะห์กันแล้วกันนโยบายรัฐบาลเปลี่ยนแล้วมันแปลว่าอะไร
ค่ะ จริงๆเท่าที่สอบถามกับท่านนั้นก็คือว่า ท่านเองก็ ไม่มีนโยบายในการที่จะมากีดกันหรืออะไรก็ว่าไปตามกระบวนการอันนี้คือท่านก็คงบอกประมาณนี้ดังนั้นก็เป็นเรื่องของดุลพินิจของทางญี่ปุ่นเองว่า
อืม ครับ
จะพิจารณาอย่างไรค่ะ
อืม จากนี้เป็นต้นไปผมถามใช่ครบตั้งแต่วันแรกๆที่มานั่งคุยกันอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเอามาตรฐานรัฐบาลชุดที่แล้ว
ค่ะ
วิธีการรัฐบาลชุดที่แล้วก็คือพยายามจะตามคุณทักษิณ
ค่ะ
ไปตรงโน้นก็ไปขอให้ประเทศนั้นไม่ให้เข้าประเทศไปตรงนี้ก็ไปขอให้ส่งตัวไปดูไบไปเยอรมันไปที่ไหนไปยังไง
ค่ะ
ของรัฐบาลชุดนี้เป็นยังไง
รัฐบาลชุดนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นจะทำตามกระบวนการค่ะดิฉันเองไม่เข้าไปแทรกแซงค่ะ
อืม
ดิฉันเองก็มีหน้าที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
อืม อ่ะก็คือไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งค่ะ
สรุปว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมจ่อมาเรื่อง ทำไมต้องเป็นคุณสุรพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศกลายเป็นชื่อที่ภาษาบ้านๆก็อาจจะบอกว่ายี้ที่สุดหรือเปล่าคือเหมือนกับไม่ตรงกับงานหรือไม่
คือถ้าไปดูอย่าไปดูที่หน้าตาหรือประวัติแต่จริงๆแล้วต้องดูคุณสมบัติด้วยเพราะว่างานด้านการต่างประเทศนั้นนอกจากจะต้องเข้าใจเรื่องธรรมเนียมการทูตอันนี้ก็เชื่อว่ากระทรวงต่างประเทศนั้นมีโปรโตคอลมีกระบวนการอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ที่สำคัญก็คือว่า รัฐมนตรีต่างประเทศทางคุณสุรพงษ์นั้นมีความสามารถคือเคยผ่านงานบริษัทที่เป็นระดับสากลที่ระดับนานาประเทศมาแล้ว
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เองท่านก็สามารถที่จะเข้าใจความการติดต่อกับต่างประเทศมาเป็นอย่างดีแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น
อืม ครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการทำงานต่างๆแล้วท่านเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะคะจริงๆก็เชื่อว่าโดยคุณสมบัตินั้นท่านจะทำงานได้อย่างดีค่ะ
ครับ คืองานต่างประเทศเนี่ยสำคัญที่สุดงานหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์บอกว่างานทางการทูตเนี่ยราชการเขาดูแลได้
ใช่ค่ะ
นะฮะแนะนำอะไรทุกอย่างได้ที่สำคัญคือยังไงฮะงานเรื่องการค้า
ค่ะ หนึ่งการค้าด้วยค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ต่างประเทศนั้นนอกจากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
ก็ต้องเป็นคนที่ในการพูดจาในเรื่องของการเจรจาได้ดี
อืม
สองในเรื่องของความเข้าใจทางการค้าทางด้านของรัฐมนตรีสุรพงษ์นั้นท่านก็มีความมีความรู้เป็นประสบการณ์ในเรื่องของธุรกิจมาก่อนฉะนั้นตรงนี้เองก็จะสามารถที่ช่วยได้เพราะว่าจากที่ดิฉันพบกับท่านทูตมามันก็มีความร่วมมือทางการค้าอีกหลายความร่วมมือที่ เรายังไม่ได้ไปสานต่อ
อืม
ถ้าเราได้สานต่อตรงนี้ได้ดีเนี่ยก็จะทำให้เกิดความมั่นใจในนักลงทุนที่กลับมาลงทุนประเทศไทยก็มีรายได้กลับมา นี่คือสิ่งสำคัญที่เป็นผลที่เราจะต้องต้องมุ่งมุ่งมุ่งเป้าหมายตรงนั้นด้วยค่ะ
ไม่ใช่ว่า ผมก็ถามอีกเป็นเพราะคุณทักษิณอีกหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ใช่หรอกค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างนั้นก็เป็นการหารือกันภายในในคณะกรรมการนะคะแล้วเราเราก็มีการคุยกันพอสมควรเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเราเองเรามองที่ผลงานแล้วก็อยากเรียนกับเรียนพี่น้องประชาชนว่าอยากให้โอกาสรัฐมนตรีแต่ละท่าน เพราะว่าทุกท่านเองก็มีความตั้งใจที่อยากจะมาทำงาน
อืม ครับ
ให้กับรับใช้พี่น้องประชาชนอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็อาจจะขอเวลาสักช่วงหนึ่งในการที่ทำงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนผลงานออกมาเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
ครม.สามสิบกว่าที่นั่งเนี่ยนายกรัฐมนตรีเลือกเองกี่คนนะ
ก็เลือกเองค่ะทั้งหมดค่ะ
อืมเลือกเองทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะและบางส่วนเนี่ยก็คือว่ามาจากการกลั่นกรองจากภายในก็จะมีในเรื่องของการแนะนำมาบ้างอะไรบ้างเราก็รับรายละเอียดมาทั้งหมดแต่สุดท้ายแล้วเราต้องตัดสินใจเองเพราะจะต้องเป็นผู้ร่วมงานที่ต้องทำงานด้วยกัน
อ่าผมเข้าใจข้อจำกัดทางการเมืองนะฮะพรรคการเมืองต้องมีโควต้ามีอะไรยังไงไม่ผิดกติกาแต่ประการใด
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่า นายกเลือกครม.คราวนี้กับอาทีมงานก็คือท่านหัวหน้าพรรคใช่ไหมฮะคุณยงยุทธนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
พอใจกี่เปอร์เซ็นต์คือถ้าได้ถ้าตัวเองเลือกแบบไม่ต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรเลยเนี่ยได้อย่างนี้แต่ว่าต้องมีปัจจัยเรายอมรับกันล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์
มองว่าสักเจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าตรงไหนที่ หรือพูดได้ไหมฮะว่าตรงไหนที่มันยังไม่ได้ดังใจ
คือในสามสิบอาจจะมองในส่วนที่มองว่าในรัฐมนตรีแต่ละท่านบางท่านอาจจะเป็นหน้าใหม่
อืม
แต่จากที่เราได้รู้จักสัมผัสเราเชื่อมั่นค่ะ
ครับ
บางครั้งอาจจะได้บอกอาจจะบอกว่าไม่ตรงแต่เราดูจากเขาเรียกว่าคุณสมบัติเบื้องต้น
อืม
บางครั้งอาจจะมีจริงๆแล้วการคัดเลือกในมองสองด้านคือความรู้ความสามารถในงานอย่างเช่นกระทรวงนี้จะต้องผ่านงานด้านกระทรวงนี้มาก่อน
คือ อืม ครับ
กับความรู้เฉพาะตัวความสามารถในการบริหารจัดการ
อืม
ตรงนี้ดิฉันเชื่อมั่นว่ามี
อืม
แต่ยังขาดในส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะเป็นประสบการณ์อย่างเช่นท่านรัฐมนตรีต่างประเทศที่หลายหลายท่านอาจจะมองว่าไม่เคยผ่านงานต่างประเทศแต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าในความสามารถความรู้ความจัดความสามารถในการเจรจาต่อรองนั้นท่านก็ไม่แพ้ไม่เป็นรองใคร
อืม อืม อ่ะขอให้เวลาถูกไหมฮะขอให้เวลาพิสูจน์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะออกชื่อออกมาเนี่ยมีคนนอกเยอะแยะเลยนะฮะ เป็นครม.ที่มีชื่อคนนอกมาวนเวียนปรากฏในข่าวมากที่สุดชุดหนึ่งแต่ถึงที่สุดมีสี่คน
ค่ะ
กระทรวงการคลังกระทรวงต่างประเทศอะไรยังไงมันเกิดอะไรขึ้นจริงหรือเปล่าที่คนนอกถึงเวลาปุ๊บถอนตัว
ค่ะ จริงๆแล้วคนนอกเนี่ยมาจาก จากด้านของการ อาจจะการพูดคุยกันมากกว่า
อืม
ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่เป็นชื่อที่เราได้เรียนเชิญมาบางครั้งอาจจะเป็นชื่อตามข่าว
อืม ครับ
นะคะเพราะว่าในการคุยทำงานกันนั้น
อืม
เราก็มองในเรื่องของสัดส่วนคนข้างนอกด้วยที่จะเข้ามาเพราะบางครั้งเนี่ยก็เชื่อว่าจริงๆแล้วจำนวนครม.ที่ผ่านมานั้นของครม.ชุดเรา
ครับ อืม
ชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าคนนอกมาเยอะนะคะบางบางบางรัฐบาลก็มีแค่สองสามคนเองค่ะ
อืม ฮะ
ถ้าดูในสัดส่วนจากภาคปฏิบัติที่ผ่านมานั่นก็ถือว่ามีสัดส่วนที่ที่พอสมควรสำหรับที่เราได้เรียนเชิญคนนอกเข้ามาค่ะ
คือบางคนมีชื่อแต่ไม่เคยทาบทามพูดอย่างนั้นได้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในข่าวแต่ไม่เคยทาบทาม
ใช่ค่ะ
แต่มันก็มีบางคนที่ทาบทามจริงแล้วก็ปฏิเสธ
ก็ไม่เชิงปฏิเสธค่ะเพราะว่าเราเราเองเราก็มีมีเหมือนกับว่าเป็นแคนดิเดตที่เราพิจารณาร่วมกันแล้วก็อาจจะเกิดจากการพูดคุยกันความพร้อมความลงตัวด้วยหลายๆอย่าง
อืมฮะ
นะคะ ค่ะ
คนเสื้อแดงไม่มีเป็นรัฐมนตรีเลย เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นการมองตรงนี้ไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเสื้อแดงหรือว่าใครหลายๆหลายๆท่านที่อาจจะ สื่อมวลชนพูดถึงแต่ไม่ได้รับเลือกก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความรู้ความสามารถแต่บางครั้งการดูแลพี่น้องประชาชนนั้นมีหลายหลายอันถ้าเราดูองคาพยพรวมเนี่ยก็มีด้านการบริหารถูกไหมคะด้านสภาด้านพื้นที่แต่ละท่านก็มีความรู้ความสามารถในหลายๆด้านบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในภาพของการที่เป็นนักบริหารทั้งหมด
อืม
ใช่ไหมคะ
ตั้งใจลดกระแสเพื่อปลองดองหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่า
ก็
คือตั้งใจไม่ให้มีคนเสื้อแดงอยู่
ไม่ไม่ใช่เป็นประเด็นนั้นแล้วมองว่าไม่ใช่เป็นเงื่อนไขนั้นแต่เงื่อนไขในความลงตัวเหมาะสมของผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมากกว่า
อืม
แต่วัตถุประสงค์ใหญ่คืออยากเห็นบรรยากาศการปรองดองเกิดขึ้น
อืม คิดว่าจะมีปัญหาไหมฮะคนเสื้อแดงก็อาจจะน้อยใจ
เชื่อว่าทุกท่านมีความสามารถค่ะและดิฉันเองก็มองว่า คนเสื้อแดงเองก็เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์รักประชาธิปไตยก็เชื่อว่าอยากจะเห็นประเทศชาตินั้นก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน
ครับ
แล้วทุกท่านก็คงจะให้โอกาสรัฐมนตรีแต่ท่านนั้นทำงานแล้วทุกท่านเองก็ทำงานในในหลายๆอย่างบางบางบทบาทแล้วก็ทำงานในบทบาทของสภา
อืม
หรือบทบาทของการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วยังมีอีกอีกหลายบทบาทเพราะวันนี้เองการบริหาร ราชการของรัฐบาลนั้นมีมีหลายอย่างเรามององคาพยพด้านเดียวฉะนั้นจริงๆมันมีหลายด้านที่จะต้องเข้ามาทำงานค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยตามคุณยิ่งลักษณ์หาเสียงมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีชื่ออยู่ตลอดจนมาตกในโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ถ้าถามคุณยิ่งลักษณ์เรื่องคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นยังไง
จริงคุณคุณณัฐวุฒิส่วนตัวเองดิฉันมองว่าคุณณัฐวุฒิเป็นคนมีความสามารถนะคะแต่ว่าในเชิงของ
อืม
คุณณัฐวุฒิวันนี้คุณคุณณัฐวุฒิก็ต้องช่วยเราในเรื่องของในส่วนของสภา
อืม
แล้วความประสงค์ที่จะเข้าไปทำงานในพื้นที่
ครับ
ในฐานะของสสด้วยซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นความลงตัวกันนะคะ
อืม อืม
นะคะค่ะ
ไม่คิดว่าไม่ติดใจไม่ติดค้างกัน
ไม่ติดค้างกันแล้วก็มองว่าคุณณัฐวุฒิก็เป็นคนมีคนเก่งค่ะ
อืม
คนเก่งคือทุกคนเนี่ยจะบอกว่าการเลือกครม.เนี่ยยากมากเพราะว่าทุกคนก็มีความสามารถและจากการมองหลายๆคนแล้วมาเลือกเหลือแค่เพียงสามสิบห้าคนนั้นมันก็แน่นอนค่ะบางครั้งอาจจะเป็นที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ก็เชื่อว่าเราเองเราก็พยายามที่จะ
อืม
ให้โอกาสทุกคนในการทำงานในหลายๆด้านค่ะ
ครับคือมันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
ครอบครัวผมถามอีกแล้วครอบครัวชินวัตรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฝั่งอดีตภรรยาแล้วก็พี่สาวคุณยิ่งลักษณ์คือคุณเยาวภาไม่อยากให้อ่ามีคนเสื้อแดงเลย กับอีกด้านหนึ่งคือพี่ชายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันยังไงครับมันมีไหม
ไม่จริงอะค่ะไม่มีอะค่ะเพราะว่าทุกอย่างเราก็มองทางด้านของกระทรวงเป็นหลักนะคะแล้วบางครั้งเนี่ยมันก็มี เวลาช่วงนี้ว่าช่วงเนี้ยสถานการณ์อย่างนี้เราต้องการใครที่มาช่วยทำงานในเบื้องต้นก็มี
อืม
นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเหมือนกับการเริ่มฟอร์มฟอร์มรัฐบาลใหม่ๆก็จะเป็นพวกช่วงที่คนที่ต้องการการก่อตั้งก่อน
อืม
ในการที่จะ ทำโครงร่างหรือนโยบายต่างๆมันก็อยู่ที่มันเหมือนกับลักษณะของการบริหารการจัดการหรือบริหารธุรกิจนะคะคุณสรยุทธ์เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีในช่วงของธุรกิจเริ่มต้นเราอาจจะต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถแบบหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า
พอหลังจากธุรกิจอยู่ตัวแล้วต้องการอีกประเภทหนึ่งก็ได้
อ่า
ดังนั้นมันก็โจทย์ก็คล้ายๆกัน
อืม
นะคะ
เพราะฉะนั้นอาจจะปรับครมในอนาคตก็ได้
ก็เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้
อ่า ตอนนี้คือโมเดลนี้สำหรับการเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ยืนยันว่าอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
นโยบายพูดได้หรือยังฮะว่าตกลงเอาชัดๆที่คนถามเยอะตกลงสามร้อยบาทเริ่มเมื่อไหร่แน่ทั่วประเทศหรือเปล่า
ค่ะ
หมื่นห้าพัน เริ่มตุลานี้หรือไม่ยังไง
ค่ะก็เอาว่าภาพรวมนะคะก็จริงๆแล้วเราจะมีการแถลงนโยบายในสภาแต่ว่าทั้งหมดทุกนโยบายที่เราได้มีการหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนเราจะนำเข้าไปบรรจุในในนโยบายเราด้วยค่ะ
ครับอ่ะสามร้อย
ค่ะ
มกราปีหน้าอย่างที่คุณยิ่งลักษณ์พูดที่ราชมังคลาหรือเปล่า
สามร้อยเนี่ยเรียนว่าเราทำนะคะในเรื่องของรายได้ผู้ใช้แรงงานสามร้อยบาทเนี่ยเราทำแต่ว่าการทำงานนั้นในทางภาคปฏิบัตินั้นเราก็ต้อง
อืม
คุยกับทางด้านของไตรภาคีหลายฝ่ายทั้งในส่วนของนายจ้างด้วยแล้วก็ต้องมาคุยกันตรงนั้น
ครับ อืม
ดังนั้นดิฉันเองก็คือเป็นเป็นนโยบายเร่งด่วนไหมใช่เร่งด่วนที่จะต้องเริ่มทำงานแต่ก็ต้องมาคุยกันในเรื่องของความพร้อมและการทำงานว่าจะทำงานกันยังไง
อืม ครับ
นะคะวันนี้เหมือนกับในขั้นแรกของการบริการบริหารเนี่ยเราบอกว่าเราเขียนโครงสร้างของนโยบายจากนั้นเราต้องคุยในแผนปฏิบัติซึ่งเป็นขั้นต่อไปรวมถึงงบประมาณด้วย
อืม อืม ซึ่งทำได้
ซึ่งทำได้ค่ะแต่ต้องดูในเรื่องของเวลาเพราะว่าอย่างบางนโยบายเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของการมีข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องมีงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต้องมาหารือกับทางด้านของสำนักงบประมาณด้วย
อืม
ค่ะ
เห็นคุณยิ่งลักษณ์บ่นอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีงบประมาณที่จะทำได้ทันทีมันต้องรอถึงกุมภาเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือตามปีงบงบประมาณเนี่ยเขาจะทำประมาณเดือนตุลา
ใช่
แล้วก็ที่ผ่านมานั้น ในแง่ของรัฐบาลนั้นมีการยุบสภาก่อน
ยุบสภา ฮะ
ก็เลยยังไม่ได้ทำงบประมาณฉะนั้นพอไม่ได้ทำงบประมาณวันนี้ที่เราใช้อยู่ก็ต้องเป็นงบประมาณของเก่าภายใต้กรอบเดิมฉะนั้น
ฮะ โครงการเดิมเดิม
โครงการเดิมๆ
อืม
ฉะนั้นนโยบายใหม่ทั้งหมดนั้นก็ต้องผ่านการเสนออนุมัติงบผ่านการทำ แถลงนโยบายและก็งบประมาณสู่กับสภา
อืม
จากนั้นถึงจะเริ่มทำงานได้จากกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเริ่มใช้งบประมาณได้จริงๆเนี่ยประมาณนะคะอันนี้ดิฉันไม่ไม่
อืม
ไม่แน่ใจก็คร่าวๆเนี่ยประมาณเดือนกุมภาค่ะ
แปลว่าจะตัวงบประมาณที่จะสะท้อนนโยบายจริงๆของเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไปเริ่มใช้ได้จริงๆเนี่ยกุมภา
ในในบางตัวเราก็จะพยายามที่จะไปดูในเรื่องของการบริหารจัดการให้ดีเพราะบางอย่างเนี่ยบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้เม็ดเงิน
ฮะ
บางอย่างเนี่ยเป็นการเริ่มทำงานได้นะคะ
อืม ฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยกรุงเทพปริมณฑลสามร้อยเนี่ยเกิดขึ้นได้ไหมมกรา
วันนี้เราอยากเห็นอย่างนั้นนะคะเราเราเรายังไม่ขอพูดคำนี้เพราะว่าต้องต้องเรียนคุณสรยศจริงๆว่าเพราะบางครั้งในการพูดไปมันก็มีผลกระทบนะคะก็คงขอให้ให้เวลาดิฉันแล้วก็เวลารัฐบาลในการเข้าไปทำงานร่วมกันในไตรภาคีก่อนนะคะ
ฮะ ลดภาษีละอันนี้คุยกับสรรพากรกับกระทรวงการคลังได้เลยลดภาษีนิติบุคคลเริ่มได้เมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ ลดภาษีเนี่ยเราอยากเห็นในปีหน้าค่ะในปีภาษีหน้านะคะ
ปีภาษีหน้าก็คือเริ่มหนึ่งมกรา
หนึ่งหนึ่งมกราค่ะ
นะฮะอยากเห็น
ค่ะ อยากเห็นซึ่งความพร้อมก็ดูมีแนวโน้มว่าจะทำได้
อ่า
นะคะ
หมื่นห้าละฮะ
หมื่นห้าตรงนี้ก็ในส่วนของรายได้หมื่นห้านั้นในส่วนของภาค
ราชการ
ราชการทำได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าในภาคเอกชนนั้นก็ต้องอยู่ที่ความพร้อมของเอกชนด้วยนะคะค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นฟังดูนโยบายหลักๆอะไรที่ชัดเจนในตัวนโยบายที่จะแถลงต่อสภา
เราเอาเป็นหมวดใหญ่ๆนะคะก็ชัดเจนเนี่ยสิ่งที่จะเห็นก็คือในเรื่องของเอ่อในเรื่องของนโยบายในเรื่องของน้ำมันน่าจะเห็นนะคะ
ลดราคาน้ำมัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็คงยังคงเรายังคงไม่คุยในเรื่องของรายละเอียดนะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อเรามองเป็นหมวดหมวดมากกว่านะคะในส่วนของนโยบายเร่งด่วนก็คือหมวดในเรื่องของค่าครองชีพทั้งหมดเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเป็นส่วนเริ่มต้นของต้นทุนทุกอย่าง
อ่าฮะ ครับ
ถ้าถ้าเราไปดูในเรื่องของดูแลโครงสร้างน้ำมันตรงนี้ก็จะก็จะทำให้โครงสร้างในเรื่องของต้นทุนสินค้าอื่นๆเนี่ยลดลงด้วยนะคะและประการที่สองก็คงจะดูในเรื่องของเรียกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคให้เป็นไปตามกลไก
ครับ อืม
ไม่มีการเอ่อเขาเรียกว่ากักตุนต่างๆนะคะอันนี้ก็จะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการดูแลเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
นะคะอย่างเช่นเรื่องของการพักหนี้อันนี้สามารถทำได้นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของรายได้นะคะรายได้เราก็จะมองว่าในเรื่องของการดูแลเรื่องของรายได้สามร้อยบาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นก็ต้องมาหารือกันเพื่อที่จะสร้างให้ให้ให้เกิดกลไกตรงนั้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
หรือจำนำข้าว
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอรัฐบาลเชิญฮะ
แล้วสุดท้าย ค่ะขอโทษค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จริงๆแล้วถ้าทำทั้งหมดแล้วบรรยากาศต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องเร่งสร้างบรรยากาศให้เกิดการลงทุนค่ะวันนี้ประเทศไทยเองเนี่ยเราเราอยากเห็นบรรยากาศที่ดีและเพื่อสร้างการลงทุนโดยเฉพาะต่างชาตินั้นถ้าเข้ามาลงทุนนั้นก็จะทำให้ระบบการกระตุ้นหมุนเวียนในกำลังซื้อหรือเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นดีขึ้น
ครับนี่เป็นภาพใหญ่ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
นะกระตุ้นการลงทุนสร้างบรรยากาศการลงทุนผมมาถึงเรื่องปลองดองเวลาเหลือนิดเดียว
ค่ะ
ขอพบพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะประธานองคมนตรีหรือเปล่า
ยังยังไม่ได้ไปขอพบท่านเลยค่ะ
ตั้งใจไว้ว่ายังไงฮะ
ตั้งใจค่ะว่าถ้าท่านให้ให้โอกาสดิฉันก็จะไปค่ะ
ตั้งใจจะพูดกับท่านว่า
ก็คงไป เอ่อ ไป ขอคำแนะนำมั้งคะแล้วก็พูดคุยหารือกันว่ามีอะไรที่ท่านคิดว่าจะท่านก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะเราก็เองก็อาจจะแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะว่ามีอะไรบ้างที่ที่ที่ท่านจะให้คำแนะนำบ้างกับเราบ้างค่ะเราก็ยินดีรับฟังต้องเรียนว่าทุกความคิดเห็นนะคะเรายินดีที่จะรับฟังค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์คิดจริงๆไหมว่าบรรยากาศปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้คือจะไม่มีสีไหนสีหนึ่งออกมา คุณยิ่งลักษณ์คิดจริงๆในใจไหมว่าทำได้
ก็มีความมั่นใจค่ะเพราะว่าเราเองเราเราเรียนดิฉันได้เรียนกับพี่น้องประชาชนไว้อยู่แล้วว่าเราอยากเห็นความสามัคคีปรองดองในชาติเกิดขึ้นฉะนั้นดิฉันก็จะทำงานนี้อย่างดีที่สุดแต่ว่าตัวดิฉันเองทำในเรื่องของความสามัคคีปรองดองคนเดียวไม่ได้อันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนดังนั้นก็ถือโอกาสนี้ค่ะเรียนเชิญชวนอยากเห็นบรรยากาศของการปรองดองเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม
วันนี้เองโอกาสต่างๆที่เศรษฐกิจต่างๆวันนี้เริ่มมาหันมาเปลี่ยนจากภาคทางด้านของ สหรัฐหรือ
ยุโรปมาที่เอเชีย
ยุโรปมาที่เอเชียแล้วดังนั้นเราก็ไม่ควรจะพลาดโอกาสนี้สำหรับประเทศไทยค่ะ
อืม คุณยิ่งลักษณ์คิดว่าอะไรเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ต้องระมัดระวังของรัฐบาลชุดนี้
ก็ความเข้าใจค่ะเพราะว่าเราเองเราก็มีเจตนาที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชน
อืม
ทุกสี
ครับ
ทุกเพศทุกวัยนะคะก็ตรงนี้เองก็ขอเรียนว่าเปิดโอกาสให้กับรัฐบาลและดิฉันด้วยค่ะเพราะบางครั้งหลายท่านอาจจะบอกว่ามีความเป็นห่วงดิฉันก็จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดด้วยความอดทนแล้วก็จะไม่เบื่อกับการชี้แจงแล้วก็อธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจค่ะ
อืม สองเดือนที่ผ่านมานี่อดทนเยอะไหมฮะ เข้ามาในการเมืองประมาณสองสามเดือนเองนะฮะอย่างเต็มตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อดทนเยอะไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วเราเรามีความตั้งใจค่ะก็ใช้ความอดทนแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ขนาดว่าจะต้องมาฝืนความรู้สึกกันเพราะจริงๆแล้วดิฉันมีเจตนาดิฉันก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนจะให้โอกาสดิฉันค่ะ
ก็เห็นลงมาจากรถยิ้มตลอดนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังยิ้มได้ตลอด
ใช่ค่ะ
แต่จากนี้ไปจะมีอะไรอีกเยอะ
ค่ะ
ขอโอกาสสักกี่เดือนเบื้องต้นให้ตัดสินผลงาน
ไม่ทราบว่าคุณสรยุทธจะให้กี่เดือนแล้วค่ะ
โพลก็หลากหลายฮะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าประชาชนต้องเป็นคนตัดสินละค่ะ
โพลก็หลากหลาย
ค่ะ
ให้เวลาตัวเองไหมสักกี่เดือนที่จะเห็นเนื้อเห็นหนังว่าเออ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำอะไรยังไง
ถ้าให้เห็นเป็นเนื้อเป็นหนังนี่ก็อย่างน้อยสักปีหนึ่งนะคะแต่ว่าความพยายามความตั้งใจดิฉันเชื่อว่าในสามเดือนหกเดือนนั้นดิฉันก็ต้องทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าดิฉันมีความพยายามในการผลักดันเพราะบางครั้งเนี่ยมันก็จะติดในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆแต่ก็จะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบทุกระยะค่ะ
ครับเอาละครับและนี่คือนายกรัฐมนตรีในเวลาสั้นๆกับเรานะขอบคุณครับท่านนายกฮะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ